สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะมาเก็บข้างนะคะ เก็บข้างเสื้อตัวนี้นะคะ ไม่ใช่เสื้อมันเป็นจัมสูทพีทใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนี่ย แล้วก็ตัดชายนะคะ ตัดชายออก1นิ้ว ดูความกว้างของ ชายกระโปรงนะคะ เอ้ย ชายกางเกง ปลายขากางเกงนะคะ เนี่ยมันจะกว้างอย่างนี้เลย สองข้างก็เย็บเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว จับใต้เป้านะคะ จับใต้เป้า ใหญ่ประมาณผ้าม่านผืนหนึ่งอะ จับให้ชายเท่ากันแบบนี้นะคะ มัน เอาขึ้นแค่นิ้วเดียวนะคะ อันนี้ที่เป็นเขาเย็บมาเนี่ยมันน่าจะเป็นแบบใช้ตีนผีม้วนริม แต่ของเราไม่มีนะคะ เราใช้พับเย็บ จับ4ชิ้นนะคะ จับ4ชิ้นเนี่ยล่างบนเนี่ยให้มันเท่ากันนะคะ เพราะว่ามัน กว้างมาก จากริมนี่นะคะ เขาจะเอาขึ้นมาประมาณ1นิ้ว ถ้าแค่1นิ้วนะคะ เราไม่ต้องขีดก็ได้ เราจะจับตัดเลยนะคะ จะจับตัดเลยโดยการตัด ออกไปครึ่งนิ้ว เผื่อเย็บครึ่งนิ้วนะคะ ตัดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเย็บกันเลยนะคะ พับ1ครั้งนะคะ เย็บเล็กๆ ครึ่งตีนผี เวลาเราพับนะคะ เราพับหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วเราก็ จับนะคะ ผ่อนผ้าชิ้นบนนะคะ ผ่อนผ้าชิ้นบนที่เราพับเนี่ย เข้าไปในจักรนะคะ เราอย่ายื้อผ้าไว้กับตัวเราอะ ถ้าเราดึงผ้าไว้ มาหาตัวเราเนี่ย มันจะทำให้ผ้าบิดนะคะ เราต้องช่วยเขาผ่อนเข้าไปในตีนผี เย็บข้างหนึ่งก็ประมาณ กระโปรงตัวหนึ่งมั้ง ขาข้างหนึ่งนะคะ อันนี้มันเป็นกางเกงนะคะ เป็นกางเกง พอเย็บเสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะ เราไม่ต้องไปรีดนะคะ เพราะว่างานตัวนี้มันถ้ารีดแล้วไอ้พีชเนี่ยมันจะตายตัวนะ มันจะไม่ เป็นจีบๆนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บตัวเข้านะคะ เก็บตัวเข้าเนี่ยอกนะคะ เก็บขนาดนี้นะคะ ไปถึงเอว ตอนแรกก็ ไม่รู้จะทำยังไงกับตรงพีชนะคะ ช่างก็ยังไม่รู้จะคิดทำยังไงให้มันสวยงามอะนะตรงพีชเนาะ พอ ก็เลยทำแบบนี้นะคะ ก็เลยทำวิธีนี้แล้วก็ ลูกค้าใส่แล้วมันก็โอเคนะ ลูกค้าก็ซื้อไปตัวหนึ่งแล้วนะ แล้วก็เอามาทำใหม่อีก2ตัวนะคะ เขาจะเป็นแนวแต่งตัวแบบเท่มากคนนี้นะคะ เราดูทีแรกคิดว่านางเป็น ดีไซเนอร์นะคะ แต่งตัวแบบหลุดโลกมาก อันนี้เราก็จะจับนะคะ จากตะเข็บข้างนะคะ เข้ามาตรงที่เราติ๊กช็อคไว้แบบนี้นะ ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนตรงเอวนะคะ ส่วนตรงเอวเนี่ย มันจะเป็นตะเข็บแบบ โค้งวงกลมแบบนี้เนาะ เราก็จับนะคะ จับเล็งให้ เข้ามาประมาณครึ่งนิ้ว เนี่ยให้ตะเข็บ ล่างบนมันตรงกันนะคะ เราก็จับข้างบนให้เท่ากันแบบนี้ เราไม่ขีดนะคะเราเย็บเลย เย็บผ่านเส้นเอวนะคะผ่านเส้นเอวลงมา ลงมาประมาณสักสะโพกนะคะประมาณสะโพกบน เราก็ย้ำนะคะ ไม่ย้ำสิลืมนะคะ ย้ำแล้วก็ฉีกออกแบบนี้เลยนะฉีกออกมาหาตะเข็บข้างเลยนะคะ แบบนี้ เฉียงมาเลยนะคะเนี่ย เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกัน พอเราเย็บข้างเสร็จแล้วนะคะเราก็จะ เนี่ยเราเย็บลงมานะคะลงมาจากตะเข็บข้างนะคะลงมาลงมาอันนี้เป็นเส้นเอวก็ผ่านเส้นเอวลงมาที่ กระโปรงนะคะที่กระโปรงนะคะแล้วเราก็มาย้ำประมาณสะโพกล่างแล้วก็ฉีกออกเลย เสร็จแล้วเราก็เจียนนะคะเจียนเผื่อตะเข็บไว้หน่อยนึงเผื่อเขาคับนะคะ เจียนลงมาประมาณตรงนี้แล้วเราก็ฉีกออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาไปโพ้งนะคะเราโพ้งสีขาวนะ โพ้งมาเสร็จแล้วนะคะก็เอามาย้ำนะคะเอามาย้ำตรงวงแขนเนี่ยพับแบบนี้แล้วก็ย้ำ ล้มตะเข็บแล้วก็ย้ำ พอเสร็จแล้วเรากลับมาดูนะคะเรากลับออกมาดูกัน มีทั้งซิปมีทั้งกระดุมอ่ะ ไม่รู้จะทำเยอะไปไหน ที่จะให้ดูเนี่ยคือจะให้ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างที่เราเย็บแล้วหยุดลงมานะคะ เนี่ยที่เราเย็บแล้วหยุดลงมาแค่นี้นะคะ เนี่ย เย็บแล้วหยุดลงมาแค่นี้นะคะ เนี่ยพอเสร็จแล้วเมื่อลูกค้านุ่งนะคะ เมื่อลูกค้านุ่งแล้วปล่อยลงนะคะ มันก็จะเป็นกระโปรงพีชธรรมดานะคะ จะเป็นกางเกงกระโปรงที่เป็นพีชธรรมดาเลยเนี่ยไม่มีอะไรที่ว่า มันน่าเกลียดนะคะ เนี่ย มันจะไม่รู้เลยนะคะ เนี่ย เวลาเขานุ่งอ่ะมันไม่รู้นะคะ เนี่ยเวลาเราจับตั้งใจแบบเนี้ยมันก็จะเห็นแบบนี้นะ วิธีการแก้นะคะ เราต้องดูด้วยนะ เนี่ย เวลาเราจับที่เป็นเส้นตรงเนี้ยมันก็ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมคะ เราไม่ต้องไปเลาะตรงนี้ออกหรือว่าแก้เลยเนี่ย ก็เย็บหยุดแค่นี้นะคะ ส่วนปลายมันก็จะเป็นเด้งๆแบบนี้ นะคะ พีชมันก็จะเป็นเด้งๆแตกแบบนี้นะเขานุ่งเป็นกระโปรงลุ่มล่ามนะคะ มันก็จะดูไม่เห็นอะไร วิธีการตัดชายพีชก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ ไปแล้วจ้า